คู่มือการใช้งานชุดตรวจน้ำตาลแบบต่อเนื่อง Yuwell Anytime CT สาม ขั้นที่ หนึ่ง เตรียมความพร้อม เริ่มต้นโดยวางเครื่องส่งสัญญาณลงบนแท่นชาร์จ สังเกตไฟแสดงสถานะบริเวณด้านหน้า หากไฟกระพริบหมายถึงกำลังชาร์จอยู่ หากเป็นไฟสีฟ้าหมายถึงชาร์จเต็มแล้ว เมื่อแบตเตอรี่ชาร์จเต็มแล้ว ให้นำเครื่องส่งสัญญาณออกจากแท่นชาร์จ และเตรียมสวมใส่ จากนั้นเครื่องส่งสัญญาณจะเข้าสู่โหมดบลูทูธ ขั้นที่ สอง ดาวน์โหลดแอป และเชื่อมต่อเครื่องส่งสัญญาณ สแกน คิว อาร์ Code ที่กล่องสินค้าเพื่อดาวน์โหลดแอป ติดตั้งแอป Anytime และเข้าสู่ระบบ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน เปิดบลูทูธ กรุณาอย่าปิดบลูทูธในระหว่างที่สวมใส่ แอปจะแสดงหมายเลขของเครื่องส่งสัญญาณ เอส เอ็น ให้ตรวจสอบว่าหมายเลขตรงกับอุปกรณ์ที่ใช้งานอยู่ กดยืนยันการเชื่อมต่อ จากนั้นสแกน คิว อาร์ Code ที่กล่องเซ็นเซอร์ หรือกรอกหมายเลข เอส เอ็น ด้านล่าง คิว อาร์ Code ด้วยตนเอง ป้อนข้อมูลเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อย เมื่อแอปแสดงเวลานับถอยหลัง หนึ่ง ชั่วโมง แสดงว่าการจับคู่อุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์ ตรวจสอบว่าเครื่องส่งสัญญาณถูกชาร์จเต็มก่อนใช้งาน ขั้นที่ สาม เลือกและทำความสะอาดร่างกายที่ติดตั้ง เลือกบริเวณผิวหนังที่เหมาะสม หลีกเลี่ยงบริเวณแผลเป็น เนื้อเยื่อ หรือบริเวณผิวหนังที่เป็นแผล ผู้ใช้สามารถติดแขนด้านข้างหรือด้านหลังของต้นแขนที่มีไขมันมากได้ หากผู้ใช้ค่อนข้างผอม หรือมีกล้ามแขนชัดเจน อาจเลือกติดตั้งที่บริเวณหน้าท้องแทนได้ หลีกเลี่ยงบริเวณซี่โครง บริเวณรอบเอว และบริเวณรอบสะดือในระยะ ห้า เซนติเมตร หลังจากกำหนดส่วนของร่างกายที่จะสวมใส่แล้ว ให้ใช้แผ่นแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดผิวหนังเพื่อฆ่าเชื้อ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกเข้ามากระทบต่อการยึดเกาะของเซ็นเซอร์ หลังจากการฆ่าเชื้อแล้ว ให้ติดเซ็นเซอร์หลังจากแอลกอฮอล์แห้งสนิท ขั้นที่ สี่ ติดตั้งเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์เป็นอุปกรณ์ปลอดเชื้อสำหรับใช้ครั้งเดียว ควรติดตั้งให้เสร็จทันที เพื่อหลีกเลี่ยงการปนเปื้อน จากการสัมผัสสิ่งแวดล้อมเป็นเวลานาน ตรวจสอบให้แน่ใจว่าบรรจุภัณฑ์ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ และยังไม่หมดอายุก่อนใช้งาน เปิดบรรจุภัณฑ์เซ็นเซอร์ออก จับบริเวณสีส้มตรงกลางของแผ่นฟิล์มป้องกัน ลอกแผ่นฟิล์มป้องกันออกจากแถบกาวของเซ็นเซอร์ ในขณะที่รู้สึกผ่อนคลาย ให้ติดเซ็นเซอร์ลงบนผิวหนังที่สะอาด กดอุปกรณ์ฝังเซ็นเซอร์เบาๆ เพื่อให้แถบกาวติดแน่นกับผิว เลื่อนเปิดล็อกนิรภัยเพื่อเตรียมกดติดตั้ง กดปุ่มสีเทาทั้งสองข้างพร้อมกัน จะได้ยินเสียงคลิก แสดงว่าการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นค่อยๆดึงอุปกรณ์ฝังเซ็นเซอร์ออก ขั้นที่ ห้า ติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณ ค่อยๆเอียงเครื่องส่งสัญญาณให้เข้าล็อกในช่องเฉพาะของเซ็นเซอร์ กดเครื่องส่งสัญญาณให้เข้าล็อก จนได้ยินเสียงคลิก หมุนเบาๆ เพื่อตรวจสอบว่าแน่นดีแล้ว ถ้าไม่หลุด แสดงว่าติดตั้งเรียบร้อยแล้ว การสวมใส่ Yuwell Anytime เสร็จสิ้นแล้ว กรุณาอย่าถอดอุปกรณ์ระหว่างที่สวมใส่ หลีกเลี่ยงการขีดข่วน การถูกกดทับ หรือการกระแทกบริเวณที่ติดตั้ง หลังจากผ่านช่วงเวลานับถอยหลัง หนึ่ง ชั่วโมง แอป Yuwell Anytime จะแสดงค่าระดับน้ำตาลในเลือด และเริ่มการวัดแบบเรียลไทม์อย่างต่อเนื่อง ขั้นตอนที่ หก การถอดหลังใช้งาน เมื่อครบกำหนดการใช้งาน ให้ถอดเซ็นเซอร์ และเครื่องส่งสัญญาณออกพร้อมกัน ค่อยๆ ลอกแผ่นกาวของเซ็นเซอร์ออก เครื่องส่งสัญญาณใช้งานซ้ำได้ หลังจากถอดเซ็นเซอร์ออกจะต้องถอดตัวส่งสัญญาณด้วย ให้ดึงตัวล็อกจากช่องด้านข้างออกไปด้านนอก จากนั้นเลื่อนตัวส่งสัญญาณออกเพื่อแยกทั้งสองชิ้นออกจากกัน และนำเครื่องส่งสัญญาณกลับไปวางในแท่นชาร์จ เพื่อเตรียมใช้ครั้งถัดไป